สวัสดีครับเพลงนะครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดูทางด้านสเปค NOKIA C10 นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นของ NOKIA Series นะครับที่ทยอยเปิดตัวออกมาในช่วงนี้สำหรับ NOKIA C10 รุ่นนี้จะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับทางด้านของ NOKIA C10 รุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวมาในราคาประหยัดนะครับงบไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับก็สามารถซื้อ โนเกียรุ่นนี้ได้นะครับสำหรับ โนเกียรุ่น C10 นะครับเปิดตัวเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับมาพร้อมกับจอ เอช ดี Plus รูปแบบของจอนะครับเป็นจอ Water Drop Display ค่าความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ส่วนค่า พี พี ไอ นะครับมีค่าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ ส่วนทางด้านของชิป NOKIA C10 รุ่นนี้เลือกใช้เป็นขุมพลังอย่าง Unisoc เอส ซี เจ็ดสามสามหนึ่ง อี Quad Core ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali สี่ร้อย เอ็ม พี ยี่สิบ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของระบบปฏิบัติการ NOKIA C10 กันบ้างนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด Gold Edition RAM มีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สอง กิกะไบต์ และ ROM มีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สิบหก กิกะไบต์ นะครับ กล้องหลังให้มาที่ หนึ่ง เลนส์นะครับ มาพร้อมกับแฟลชนะครับ เลนส์หลักนะครับจะให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับสำหรับค่าความละเอียด ส่วนกล้องหน้านะครับให้มาที่ หนึ่ง เลนส์เช่นกันนะครับ ความละเอียดให้มาเท่ากับกล้องหลังเลยจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ไปดูทางด้านของบลูทูธและแบตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับบลูทูธใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อของ NOKIA C10 รุ่นนี้ใช้เป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังนะครับมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ สามพัน มิลลิแอมป์และรุ่นนี้นะครับก็ยังสามารถเปิดฝาหลังและเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้อีกด้วยนะครับสำหรับทางด้านของสีตอนนี้มีให้เลือกอยู่ สอง สีจะเป็นสีเทาและสีม่วงส่วนราคาเปิดตัวของ NOKIA C10 รุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับวันวางจำหน่ายของ NOKIA C10 รุ่นนี้นะครับคาดว่าจะวางจำหน่ายเริ่มต้นในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับก็เรียกได้ว่าโนเกียรุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวมาได้ในราคาที่ประหยัดงบมากๆเลยสำหรับทางด้านของใครที่สนใจนะครับก็แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อมาใช้บริการนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นทางด้านของรายละเอียด NOKIA C10 นะครับที่เราได้สรุปสเปคคร่าวๆมาให้ได้รับชมกันนะครับหากมีข้อมูลอื่นใดที่อธิบายผิดพลาดไปนะครับหรือพิมพ์ผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ